สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวเมตวรรณ ขนานสุขนะคะ วันนี้หนูก็จะมาเสนอ Panna Cotta with Fresh Berry ค่ะ โดยแหล่งกำเนิดนะคะ Panna Cotta เป็นของหวานอิตาลีชนิดหนึ่ง ซึ่งมาจากปีเยมองเตเป็นแคว้นทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศอิตาลีค่ะ สภาพภูมิศาสตร์ของประเทศที่เป็นแหล่งกำเนิดนะคะ เมื่อเทียบกับประเทศยุโรปอื่นๆแล้ว อิตาลีจัดได้ว่าเป็นเขตที่อยู่ในเขตที่อบอุ่น มีแสงอาทิตย์ส่องสว่าง อากาศแจ่มใส แต่จริงๆแล้วด้วยรูปทรงที่ยื่นยาวลงไปทะเลนะคะ ทำให้อิตาลีมีอากาศที่หลากหลาย ทางตอนเหนือจะมีอากาศเย็น มีหิมะตกช่วงหน้าหนาว ในขณะที่ทางตอนใต้นะคะ จะมีอากาศอบอุ่นตลอดทั้งปีค่ะ แผนที่แสดงแหล่งกำเนิดของอาหารนะคะ ประเทศอิตาลีตั้งอยู่บนคาบสมุทรอิตาลี ถูกล้อมรอบด้วยทะเลทุกๆด้าน ยกเว้นทางด้านตอนเหนือนะคะ จะติดอาณาเขตของประเทศฝรั่งเศส สวิตเซอร์แลนด์ ออสเตรเลียค่ะ และแคว้นปิเยมองเตนะคะ ก็อยู่ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศอิตาลีค่ะ ก็คือบริเวณซีกตรงนี้นะคะ ต่อมานะคะ สภาพประชากรพฤติกรรมการทานอาหารของคนในประเทศนะคะ ประชากรมีประมาณ หกสิบ ล้านคน เชื้อชาติส่วนใหญ่คืออิตาลี และมีชุมชนกลุ่มน้อยเชื้อชาติอื่นๆ ก็คือเยอรมัน ฝรั่งเศส สโลเวเนีย และแอลเบเนียค่ะ ประเทศอิตาลีนะคะ เป็นประเทศที่หนึ่งที่ได้ได้ขึ้นชื่อเรื่องด้านอาหารเป็นอย่างมากค่ะ โดยชาวอิตาลีนะคะจะให้ความสำคัญและเรื่องการกินเป็นส่วนใหญ่ค่ะ โดยปัจจัยหลักนะคะ ในการเลือกอาหารก็คือด้านความสะอาดถูกหลักโภชนาการ และต้องเป็นไปตามหลักอนามัยค่ะ อิตาลีมักจะบริโภคอาหารทะเลมากกว่าเนื้อสัตว์ประเภทต่างๆ เนื่องจากให้รู้สึกให้ความรู้สึกที่สดชื่นมากกว่าอาหารประเภทอื่นๆค่ะ ประเภทเนื้อสัตว์อื่นๆ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นอาหารที่เบากว่าค่ะ โดยวัฒนธรรมการทานของประเทศอิตาลีนะคะ ในมื้อเช้านะคะ อาหารเช้าจะไม่มีไข่เบคอนและไส้กรอกเหมือนประเทศอื่นๆค่ะ มื้อเช้าจะมีแค่คาปูชิโน่แล้วก็ขนมปังอาจจะเพิ่มโยเกิร์ตมาบ้างค่ะ โดยมื้อเที่ยงแล้วก็มื้อเย็นนะคะ เนยจะไม่ถูกจัดเสิร์ฟสำหรับทาขนมปัง การจิ้มขนมปังกับน้ำมันมะกอก จะไม่ถูกใช้เป็นอาหารเรียกน้ำย่อยในประเทศอิตาลีค่ะ ไม่มีการกินขนมปังร่วมกับพาสต้า เลือกดื่มน้ำแร่หรือไวน์กับมื้ออาหาร ไม่แนะนำการดื่มโซดาหรือนมค่ะ กาแฟนะคะจะถูกดื่มร่วมกับผลไม้ของหวาน แต่จะไม่ดื่มเป็นมื้อหลักค่ะ การดื่มคาปูชิโน่ลาเต้ในอิตาลีนะคะ จะไม่โรยซินนามอนค่ะ ไม่ควรเขี่ยผักออกจากจาน เพราะอาหารอิตาลีส่วนใหญ่นะคะ จะเน้นเป็นอาหารที่มีสุขภาพ น้ำสลัดสไตล์อิตาลีนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้แค่น้ำมันกับส้มสายชูเท่านั้นค่ะ การรับประทานเส้นสปาเกตตี้สำหรับชาวอิตาลีที่มีอายุ ห้า ขวบขึ้นไปจะไม่ตัดเส้นสปาเกตตี้กันนะคะ การดื่มไวน์ค่ะ อย่างที่ทราบกัน ไวน์ขาวจะรับประทานคู่กับปลา ส่วนไวน์แดงจะรับประทานคู่กับเนื้อค่ะ ภาพรวมของวัตถุดิบที่มีในประเทศอิตาลีและภูมิภาคนั้นนะคะ ทางแถบเหนือของอิตาลีจะมีประเภทพาสต้า โปเลนตา ริซอตโต้ในหลากหลายประเภท จะมีเมนูปลาและอาหารทะเลค่อนข้างเยอะ ดังนั้นวัตถุดิบที่เลือกใช้นะคะ ก็จะมีอาทิเช่นน้ำมันมะกอก ถั่วเปลือกแข็ง โหระพา ก็จะพบวัตถุดิบอื่นประเภทอื่นๆ ก็เช่น แฮมไส้กรอก ซาลามี่ เป็นส่วนใหญ่ค่ะ ทางแถบตอนกลางของประเทศอิตาลีนะคะ มักจะใช้วัตถุดิบส่วนใหญ่เป็นมะเขือเทศ เนื้อ ปลา โปเลนโกโนซีค่ะ ในแถบทางตอนใต้ของอิตาลีนะคะ จะใช้มะเขือเทศสด หรือมะเขือเทศที่สุกแล้ว พริกไทย มะกอก น้ำมันมะกอก กระเทียม ส้ม มะเขือยาว ซูซินี่ และปลาประเภท เช่น ปลาแองโชวี ปลาซาดี และก็ทูน่าค่ะ สำหรับประวัติความเป็นมานะคะ กล่าวว่าขนมชนิดนี้ได้คิดค้นโดยชาวฮังการีคนหนึ่งในแถบลันเก ทางตะวันตกของแคว้น กล่าวว่าขนมชนิดนี้มีชื่อว่าเลนเตอินเกเซ่ค่ะ แปลว่านมอังกฤษ ทำจากครีม ปรุงด้วยเจลาตินและเทใส่แม่พิมพ์ แต่แหล่งข้อมูลอื่นก็กล่าวว่าเลนเตเกเซ่นะคะ ทำจากไข่แดง อาหารดังกล่าวจึงควบคุมไปถึงขนมหวานชนิดอื่น ที่มีลักษณะเป็นคัสตาร์ด โดยปัจจุบันนะคะ ได้บรรจุลงในบรรจุพานาคอตต้าลงในรายชื่อผลิตภัณฑ์อาหารดั้งเดิม โดยมีส่วนผสมได้แก่ครีม นม น้ำตาล วานิลา เจลาติน รัม ไวน์ซาลามา เทใส่แม่พิมพ์ที่มีน้ำตาลเคี่ยวรองก้นค่ะ ลักษณะและเอกลักษณ์ที่สำคัญนะคะ เป็นขนมหวานคล้ายเจลลี่ มีลักษณะนุ่มยุ่ย เนื้อสัมผัสที่นุ่มนวลหวานมัน โดยกลิ่นของวานิลาและรสชาติของนม จะราดด้วยซอสผลไม้รสเปรี้ยวและตกแต่งด้วยผลไม้สดค่ะ ในส่วนของส่วนผสมนะคะ ที่เราจะทำก็คือสำหรับแก้วจำนวน แปด ใบ ขนาด แปด ออนซ์ค่ะ โดยส่วนผสมของพานาคอตต้าเองนะคะ พานาคอตต้าก็จะมีส่วนผสมก็คือสตรอเบอรี่สับหนึ่งถ้วย บลูเบอรี่หนึ่งถ้วย ผงเจลาติน สามแผ่น น้ำเย็น ห้า ช้อน วิปปิ้งครีมหนัก สาม ถ้วย ตวงนมสด หนึ่งถ้วย น้ำตาล หนึ่งส่วนสอง ถ้วย สารสกัดวานิลา หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ในส่วนของวิปครีมนะคะ วิปครีมหนัก หนึ่งส่วนสอง ถ้วย น้ำตาลไอซิ่ง หนึ่งส่วนสี่ ถ้วย สารสกัดวานิลา หนึ่งส่วนสอง ช้อนชา แล้วก็ผลไม้เพิ่มเติมสำหรับท็อปปิ้งค่ะ โดยมีวิธีทำกันดังนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง แบ่งสตรอเบอรี่หรือบลูเบอรี่ใส่แก้ว แปด แก้วค่ะ ใส่เจลาตินลงบนน้ำเย็นพักไว้ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ หลังจากนั้นอุ่นครีมและน้ำตาลใส่ในกระทะด้วยใช้ไฟปานกลาง เมื่อน้ำตาลละลายแล้วให้นำออกจากเตาแล้วก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะ ต่อไปนะคะ หลังจากได้นมกับน้ำตาลแล้ว เทเจลาตินลงไปในส่วนผสมของนมและน้ำตาล คนให้เข้ากันจนเจลาตินละลายหมดค่ะ ต่อมานะคะนำส่วนผสมของ Panna Cotta เทลงใส่ถ้วยที่จัดเตรียมไว้แช่แข็งประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ ตีวิปปิ้งครีมหนักใส่ผงวานิลาสารสกัดตีจนตั้งยอดค่ะ จากนั้นก็นำ Panna Cotta มาตกแต่งตามรูปนี้ได้เลยค่ะ ก็จะได้ออกมา ก็จะได้ Panna Cotta with Fresh Berry ดังรูปนี้เลยนะคะ จากนี้หนูก็ได้อ้างอิงมาจาก lightly sugar dot com นะคะ เป็นเว็บสอนอาหารสำหรับ มือใหม่แล้วก็ โดยสูตรตำรับนะคะ ก็จะมาจากอิตาลีโดยตรงเลยค่ะ วันนี้หนูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ